อุตส่าห์แต่งตัวอย่างหล่อ กะจะไปหาผู้สาวสักหน่อย เย้ <laughs> โอ้ ตาย ตายบองดำ ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเขาเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผม จุงกะสวัสดีทุกท่านนะครับผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับผม เมื่อวานกะว่าจะไปกิน หมึกย่างสักหน่อย งานก็เข้า สองสามเจ้า ไม่ได้ไปอีกเหมือนเคย <laughs> วันนี้ก็กะว่าจะไปหาผู้สาวสักหน่อยเย้ทำอย่างกับตัวเองมีผู้สาว พูดไปอย่างนั้นเลยครับ แต่ก็อยากมีนะ <sighs> วันนี้ก็ได้รับการติดต่อมาอีกเช่นเคยครับผม บอกพี่ ผมมาจากกรุงเทพ ผมอยากออกช่องพี่บ้างพี่มาได้ไหมมาถ่ายผมสักนิดหนึ่ง โอ้ทำไมต้องมีแต่ช่วงเทศกาลโอ้ไม่รับงาน ทำไมช่วงไม่ใช่เทศกาลทำไมไม่มากันบ้างมาอะไรแต่เทศกาลเนาะให้บองดำได้พักผ่อนบ้างก็ไม่ได้ เอา ขอมาจัดไป ที่ไหนนั้นเดี๋ยวรู้กันครับผม ขับรถก่อน มาถึงแล้วครับผม สถานที่แห่งนี้ เขามีอะไร ทำไมถึงให้บองดำมาอีกรอบหนึ่ง ดู ตัวอะไร นู่นรถใครมาอีกนะ โอ้มามงคลก็มานะ มาทำไมทำอะไรกันเยอะแยะ ไม่เคยได้มาโบ เอา เดี๋ยวลงไปดูเขาหน่อยละกันครับผม ที่สวนลุงเจียงอีกเช่นเคยครับ วันนี้เขามีอะไรเด็ดๆหรือเปล่าถึงให้ผมมา บอกผมแต่เช้าแล้วแต่ผมไม่มาสักที ขี้เกียจเหมือนกันนะ ลงไปดูเขาหน่อยเขาพากันมาทำอะไรวันนี้ โอ้ จะให้มีเวลาไปหาสาวๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้นี่รถขนวัวของมงคลเนี่ยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องดังดังข้างในว่าโดดดีโดนละดีดงดีดงแล้วมันเต้นบดจงไงลองเจาะลองจองเด่นดีดงไม่เห็นหน้าวงหาลองจีบกับวงอย่าเจงมเจงมงเด่นโดดดีดงละดีดงดีดงแล้วมันเต้นบดจงไงลองเจาะลองจองเด่นโดดดีดงไม่เห็นหน้ามนหาลองจีบกับวงอย่าเจงมเจงมง โดดดีดง เจงมเจงมง โดดดีดง ลองเจาะลองจอง เจงโมเจงมง ลองเจาะลองจองแล้วมันเห็นหน้ามนแล้วเต้นโดดีดา I just wanna แฟนอยู่ได้บ่
สวัสดีครับ เต็มยศเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจ บ่น้อ
โอ้ ว่าจะไปหาผู้สาวพาผู้สาวไปออกเดท เนี่ยก็โทรไป เย่ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาทำอะไรครับนี่
มาเปิดเพลงให้เขา
โอ้
สี นนกึดดลแต่โกนคลุนเองเบลมันเมียนคเนียลีเดจังแปลงโนแต่หนึ่งเอา คลุนแม่อากระหออดอังกอดสงเอา โกนเอาดังเอาน้อยอะไรแม่
ด้วยแม่
เลย
บอกด้วย
นี่การเธอแม่
อ๋อ
โนเธอการสัน มันเตือน บ้านลอบเตวลายก็ไม่ เลเลก็ไม่เมื่อเพลาแม่เลย โกนเอ้ยมันอยู่ปานนา บ่แม่เมียนประหนึ่งลอบโตรัวโกนงา มันอยู่ปานนา แม่หนึ่งลอบโมสรอก แสร
โอ้ชบสั้นชบสั้น นี่ให้ผมมาทำอะไรนี่ ฮะให้ผมมาทำอะไรวันนี้
ให้มากินเบียร์ไม่ได้มาให้มาถ่าย
ผมนี่จะไปหาผู้สาวอยู่เนี่ยนะ
ผมอุตส่าห์มาจากกรุงเทพนี่
เอ๊ะ โอ้ผมก็ไปกรุงเทพมาเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เอง
ผมอยู่ร้านพร้าวเดรู้บอก
เย้
You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, The California gold. This way, oh yeah, buried in my soul. Boots and a ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. So when I'm all choked up and I can't find the words,
เป็นไง
every time we say goodbye, baby, it hurts.
เสียงโอเคไหม โอเคอีกแล้ว โอโอเค
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
โอเคทุกทุกยี่ห้อ
Oh yeah. Buried in my soul, boots and a ride. We don't know how to rhyme, but damn we try.
แต่ว่าสิบสี่ดีนะ ผมว่าผมว่า
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นน้องเซนเดอร์กันเลยเนาะแต่น้องมงคลเนาะเซนเดอร์
นะ โอ้
อะ
โอ้วันนี้มาหมดเลยครับนี่
อยู่นั่นเลย
ทับทามไทม์
ครับผม
ออดิโอ มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์เอ็นจกูด
สวัสดีครับ เย้ นะฮะ
นี่ นี่ครับคนหล่อจากกรุงเทพ
ธวัชชัยสาวครับผม
นี่
คนหน่อยคนกรุงเทพ
อันนี้ก็อันนี้ก็คนที่ไหนนี่
สวัสดีครับ
ลุงเจียงนะครับนี่เจ้าของสถานที่วันนี้อ่ะสวัสดีอาจารย์อำนวยอีกรอบหนึ่ง
นะฮะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาจูนตู้ของลุงเจียงครับ
เขาได้ของเล่นมาใหม่
ได้ของเล่นมาใหม่ครับนี่ครับ ดูเลยท่านผู้ชมดู
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีอะไรออกใหม่เขาก็จะเปลี่ยนอันนี้ออกแล้วเขาก็จะซื้ออันใหม่มาอีกเขาบอกว่าเขาพอแล้ว
ใช่เขาจะเปลี่ยน อ่าผมก็ อ่าใช่
ก็จะพัฒนาเสมอ
เขาจะไม่หยุดนิ่ง
อืม
นี่วันนี้นี่ฮะวันนี้อาจารย์อำนวยมาจูนตัวนี้ให้ลุงเกียร์นะครับตัวใหม่ เอฟ ไอ อาร์
เอ็มไออาร์
F I M M M ว่าถ่ายแยกคอติด MIR สองหกศูนย์ A นะครับมารานี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่อุปกรณ์จูนมาครบทำอะไรบ้างอาจารย์วันนี้
ก็เป็นเอ่ออันดับแรกก็เอาหนึ่งตู้มาปุ๊บก็มาจูนพื้นเลย
อืม
อ่าครับจูนพื้นว่าดูสเปคตู้ว่าเป็นประมาณไหน
อืม
ครับ high ได้เท่าไหร่
ครับ
กลางได้เท่าไหร่
ครับ
ครับก็เป็นตู้สองทางครับก็มี passive อยู่ในตู้
ครับผม ครับ
ครับก็ตู้ เอส พี เอ็ม ตัวนี้ก็คือเขาจะตัด network เขาจะตัดอยู่ที่ พันสอง
พันสอง
อ่าครับผมแล้วผมก็มารู้แล้วว่าสเปคตู้ประมาณไหน
อืม อืม
ปุ๊บผมก็จูนแล้วก็ delay อ่าเสียงแหลมมันจะมาเร็วกว่านิดหนึ่งก็ delay เสียงแหลมไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณสักจำไม่ได้ประมาณสักหนึ่งหรือสองนี่แหละอืมประมาณหนึ่งหรือสองหนึ่งหนึ่งปลายๆประมาณเนี้ยครับก็
อืม ครับผม
delay เสียงแหลมไปปุ๊บก็โทนก็ เอส พี เอ็ม เขาทำมาดีแล้ว
อืม
โทนเสียงตัวเขาทำมาดีแล้วผมก็แค่ delay
แสดงว่าเราเรา delay แค่เสียงแหลม
ครับก็คือเป็นตู้ passive แต่ sum out อยู่ใน MIR ตัวนี้
อืม
ครับก็ sum out มา ครับก็พอจูนพื้นเสร็จแล้วครับ ก็จูนโดยรวม ครับก็ โดยรวมก็โอเคครับก็ ก็มี อะไรนะตู้เบสอ่าตู้เบสครับก็มีโทนเขาก็จะเป็น low ที่แบบลูกใหญ่ๆหน่อยครับ ก็ปรับให้มันเป็นพอดีพอดีเป็นให้เป็น smooth ให้ smooth ขึ้นแล้วก็
อืม ครับผม
มันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ตัด sub ให้มันกระชับขึ้น ครับก็จะตัด cross ตรงเบสกับกลางแหลมก็จะเป็นหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ ครับผมก็ทำงานได้ดีครับ ก็ลุงเจียงเขาก็โอเคครับสำหรับหนึ่ง ครับผมก็มันก็จะยังมีอีก เอฟ ไอ อาร์ ข้างนอกที่ทำข้างนอกอีก แต่ผมทำไม่เป็นก็คือ ก็ทำเป็นคร่าวๆอยู่ก็ส่วน phase ส่วน phase ก็ smooth อยู่
อืม
มันอาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ก็ต้องทำข้างนอกอีก
ไม่มีอะไรมากแค่นี้
ครับ ก็ตู้เขามาดีแล้ว
เราก็ไม่ต้องทำมาก
ครับก็ ใช่ครับ อี คิว นิดนึง
ไปทำมากเดี๋ยวเสียของเขา
ใช่ทำมากเดี๋ยวเสียงดีเกินอะไรเงี้ย
<laughs> เสียดีเกินเดี๋ยวลุงเจียง
delay เบส เอ้ย delay กลางแหลม
อ่า delay กลางแหลมก็
นะอ่า delay กลางแหลม
กลางก็จะมาเร็วกว่าเบสเนาะเพราะ predict อยู่ในตู้ตรง นั้นเนาะก็ต้อง delay กลางแหลมไปนิดหนึ่งเพราะเบสมันออกช้ากว่า
อืม
เลยต้อง delay
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราตั้งเสียงเสียงกลางบนตู้เลยเราไม่ได้แขวนเนาะไม่ได้แขวนสูง
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าแขวนก็ต้องอีก delay หนึ่ง
ใช่นะครับ
preset อีกอันหนึ่ง
ดูครับก็ประมาณนี้แหละ เครื่องปรุงไม่ต้องสนใจเนาะนี่ลุง
โอ้ไม่ต้องสนใจแล้ว
นี่ของดีของลุงเจียงครับ
ตัวเด็ด
ลุงเจียงบอกว่าที่เด็ดเลยตัวนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับนี่อุปกรณ์
ก็
ส่วนเรื่องเพลงอะไรก็เปิดให้ฟังตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้วตอนนั้นก็อ่ะช่วงนี้ก็แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับได้พูดคุยกัน อ่ะ
ส่วน ตัวเพราะตัวนี้ก็แนะนำเลยครับ ก็ใช้ดีครับ ใช้ง่ายครับเป็น
ใช้ง่ายดี
เก้าสิบหก เค ด้วย โอเค ใช้ง่ายมาก
แจ๋วครับ
ครับผมผมผมนี่ไม่เคยใช้มาลานี่มาเลย ผมลองมาจับ ผมก็ลองมั่วๆ connect กว่าจะได้ก็อ่าโอเค กว่าจะได้ก็ เกือบชั่วโมงหนึ่งโอเค ก็ connect แล้วก็ preset ให้ลูกเจียงเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้
เอาใครสนใจก็ติดต่อทางตัวแทนจำหน่าย
ครับตัวแทนจำหน่าย
มารานี่นะครับ
เอ็ม ไอ อาร์
ตัว MIR สองหกศูนย์ เอ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่หมื่นหกเท่าไหร่
หมื่นหกเก้าร้อยครับ
ราคาโปรโมชั่นอยู่นะ
ครับผมราคาโปรโมชั่น
ถ้าราคาจริงประมาณ
สองหมื่นน่าจะสองหมื่นเก้าร้อยมั้ง
สองหมื่นใช่ไหมตัวเนี้ย
สองประมาณสองหมื่นเก้าร้อย
แล้วก็จะมีตัวท็อป
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสองสองหกศูนย์ เอ อีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่แปดศูนย์
แต่ตัวนั้นสี่แปดศูนย์ตัวท็อปเขา ทำไมลุงไม่เอาตัวท็อปเลย
ไม่มีตังค์
<laughs> เฮ้ยช่วงโปรโมชั่นแค่สองหมื่นเองน่าเสียดายมากเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่พอพอจริงไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกเดี๋ยวเปลี่ยน
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะอาจารย์ยำนวย
ครับผม
ลงทุนมาจากกรุงเทพมาปีใหม่แล้วก็มาจูนให้ลุงเจียงพอดี
ครับผมคุณคงกรุงเทพมาครับเนี่ย อยู่ลาดพร้าว
แจ๋วเลย อ่ะก็แค่นี้เลยเนาะเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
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 เอาเกต่อตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โม่หลังกีจิ้มือหนัง ยูทูบเลย
โอ้ย
เยี่ยมนะพี่
โอ้ยเงียบหลัง
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ